ไง ลืมล่ะ แม่บอกไปตอนนั้นเอง สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้เราก็จะมาขุดมันนะคะ
เป็นลูกสาวชาวสวนแล้ววันนี้
เป็นลูกสาวชาวสวนแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ใช่ชาวนาแล้ว ลืมแล้วอ่ะ มัดยังไง ตอนนี้ก็นั่งอู้
มัดครับ
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ได้ไหม
ได้ มันเป็นบ่วงเฉย
น้องหนูก็ลืม หนูจะบอก พ่อกับลูกนั่งอู้อยู่นะคะ ส่วนแม่นั่งกำลังตัดอยู่คนเดียว แม่ตัดมันอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ พี่วัยรุ่นรถเกี่ยวซิ่งนะคะ เห็นแม่นางไหม นางก็เห็นแม่นางคือกัน แต่นางก็เพาะนางอะ นางอู้อยู่ เมื่อกี้ไปตัดต้นมันมาแล้วมันก็อู้ ยังไม่ทำงาน บักหลักคืออะไรอะพี่ นางอ่านไม่เข้าใจอะ สวัสดีค่ะ ทวดเจนะคะ ตอนนี้ก็นั่งผูกเชือกบ่วงอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ยกมือไหว้ <laughs> วันนี้ทำอะไร วันนี้พ่อกับแม่พานางมาขุดมันอะ วันนี้พ่อกับแม่นางพามาขุดมันจ้า เสียงรถไถยังไม่มาเลย สวัสดีนะคะ คนดู 33 คนดูนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ เพราะว่านางก็จะบอกว่านางมาแป๊บ แป๊บ แป๊บ แป๊บเดียว
แถวนี้ต้นมันงามๆ ตัดเอาไว้
อันไหน
ต้นมันงามๆ ใบไม่หยิกเลย แถวนี้ที่หนูฟันไปนะ
สามร่องเนี่ยนะ หนึ่ง สอง สามนะ
ต้นสวยๆ นะ
แล้วทำไมไม่บอก อันสวยๆ หนูก็ฟันทิ้งเหรอ
ฟันทิ้งก็ไม่เป็นไร ฟันทิ้งก็ไม่ได้ตัดครึ่งแค่นี้ เก็บเอาก็ได้ดิ เก็บเอางามๆ
ใช่ไหมล่ะ
เออ เพราะว่ามันใบมันไม่กูด
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่มีใครคอมเมนต์เล่นกับหนูเลยอะ หนูเหงาเลย หนูเหงา หลานอู้อีกแล้ว ใช่ อู้ หลานอู้ ไม่ได้อู้นี่ เห็นไหม
มัดเดี๋ยวเก็บ
หลานอู้จริงๆ ก็ได้ หลานไม่ได้มัดแล้ว ตอนนี้หลานอู้อยู่ ปลูกเมื่อวาน วันนี้ขุดแล้ว คนละสวนพี่ คนละสวน คนละสวน อย่าตากแดดมากนะ ระวังดำ มันดำเร็วอะพี่ ทำยังไงดี มันดำเร็วอะ มันดำเร็วอะ มันดำเร็วนะคะ นางอะมากินน้ำ เสร็จแล้วทีเนี้ย เสร็จแล้วทีเนี้ยพ่อนางอะชวนมัดไอ้นี่ มัดเชือกนะคะ หลานก็เลยได้นั่งอู้พอดี วันนี้หลานก็ไม่มีสาระอะไรนอกจากว่าทำงาน แล้วก็ทำงาน เดี๋ยวหนูมาเด้อ